เทพเซียน40,000 ปี ตอนที่ 352 ดาบสะบั้นสายลมโลหิตเดือด นึกไม่ถึงว่าเจ้าจะร้ายกาจถึงเพียงนี้ ถึงกับบรรลุด่านจูจีเร็วกว่าข้าในตอนนั้น1 ปีเต็ม สมแล้วที่เป็นบุรุษซึ่งสามารถทำศึกกับติงหลิงตังผู้นี้ได้ ในภาพมายาสามมิติขาดขาดหายหายที่ฉายออกมาจากสมองกลผลึกวิเศษ เห็นติงหลิงตังยืนอยู่บนดินแดนรกร้างว่างเปล่าแห่งหนึ่ง รายล้อมด้วยก้อนหินรูปร่างแปลกตามากมาย ชุดต่อสู้สีแดงสดดุจเปลวเพลิงของนาง ฉีกขาดและสกปรกเล็กน้อย แต่คนคึกคักเข้มแข็งถึงขีดสุด สองมือเท้าสะเอว แหงนหน้าหัวร่อดังสนั่นหวั่นไหว แต่หากคิดเอาชนะข้าผู้เป็นเจียเจีย เจ้ายังต้องฝึกฝนไปอีก100 ปี ข้าจะบอกข่าวดีกับเจ้าสักเรื่อง ไม่ถูกต้องสำหรับเจ้าแล้วอาจจะเป็นข่าวร้ายที่ทำให้สิ้นหวังเสียมากกว่า ข้าผู้เป็นเจียเจีย ตอนนี้ก้าวเข้าสู่ด่านจูจีขั้นกลางแล้ว <laughs> หลายเดือนมานี้ข้าไปยังสถานที่ที่พิเศษมากเพื่อฝึกฝีมือ กระทั่งไม่สามารถสื่อสารกับโลกภายนอกได้ เพื่อที่จะก้าวเข้าสู่ด่านจูจีระดับกลาง ในที่สุดความพยายามของข้าก็ไม่ได้สูญเปล่า ข้าทำสำเร็จแล้วจริงๆ ตอนนี้ข้ายังต้องปรับรากฐานพลังฝึกปือของข้าอยู่ที่นี่สักระยะหนึ่ง คาดว่าคงจะได้กลับไปในปลายเดือนหน้า และข้าจะมีของขวัญพิเศษมาให้เจ้าด้วย เจ้าต้องพยายามให้มากเข้าไว้ ข้าคาดหวังรอคอยที่จะได้ต่อสู้กับเจ้าที่ก้าวเข้ามาในด่านจูจีสักรอบสองรอบ ใช่แล้ว เจ้าเมื่อเข้าสู่ด่านจูจีแล้ว ก็อย่าลืมเสาะหาไข่สร้างรากฐานมารับประทาน แต่อย่าเพิ่งรับประทานคนเดียว ต้องรอให้ข้ากลับไปก่อน อย่าลืมว่าในตอนนั้นเจ้าก็รับประทานไข่สร้างรากฐานของข้าด้วย เจ้ายังเป็นหนี้ข้า ติงหลิงตังกล่าวพลางโบกไม้โบกมืออย่างร่าเริง ไม่เปิดโอกาสให้หลี่เหยาได้ปฏิเสธ นี่ไม่ใช่การสื่อสารนกกระเรียนปานตามปกติ แต่เป็นบันทึกภาพที่ถูกบันทึกเอาไว้ล่วงหน้า แต่เมื่อได้เห็นติงหลิงตังปลอดภัยและสุขสบายดีหลี่เหยาก็ถอนหายใจอย่างโล่งอก มันร่วงรู้นิสัยใจคอของไทแรนโนซอรัสในร่างมนุษย์เพศเมียผู้นี้ดี นางหลงไหลคลั่งไคล้วิชายุทธ การต่อสู้คือความสุขที่สุดในชีวิตของนาง ติงหลิงตังที่ไม่ได้เข้าร่วมในศึกเจ็ดเมือง สมควรมีเหตุผลเพียงประการเดียว นั่นคือการฝึกฝนของนางไม่ได้สุขสบายอย่างที่นางแสดงให้เห็น แต่มีอาจอันตรายมากยิ่งกว่าศึกเจ็ดเมืองเสียอีก ติงหลิงตังไม่ต้องการให้มันเป็นกังวล จึงจงใจเก็บเรื่องที่ว่านางอยู่ที่ใดไว้เป็นความลับกระมัง บางทีนางอาจกำลังต่อสู้อย่างดุเดือดอยู่ในแนวหน้าซึ่งไม่เปิดเผยในส่วนลึกของอาณาเขตมืดมน ด้วยเวลาเพียงแค่ปีกว่าๆนางก็รุดหน้าจากด่านจูจีขั้นต้นไปถึงด่านจูจีขั้นกลางช่างเป็นสตรีที่น่าอัศจรรย์โดยแท้ เดิมทีเข้าใจว่าคราวนี้จะได้บทขยี้นางบ้างแต่นึกไม่ถึงว่าจะถูกนางทิ้งห่างไปอีกครั้งอย่างไรก็ตามข้าไม่ใช่ผู้ฝึกปือสังขารช่องว่างของพลังฝึกปือนี้สามารถชดเชยได้ด้วยอาวุธวิเศษ สรุปก็คือข้ามีคุณสมบัติพอที่จะต่อสู้เคียงบาเคียงไหล่กับติงหลิงตังโดยไม่ต้องเป็นตัวถ่วงของนางอีกแล้ว หลี่เหยายิ้มเล็กน้อยจากนั้นปิดสมองกลผลึกวิเศษ 2-3 วันมานี้มันไม่ทราบว่าดูบันทึกภาพชุดนี้มาแล้วกี่ครั้งกี่หนในขณะที่สมาธิจิตใจส่วนใหญ่ยังคงติดตามการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิภายในเตาหลอมนี่คือดินแดนไร้ธุลีห้องหลอมสร้างส่วนตัวของมันการต่อสู้ในศึกเจ็ดเมืองผ่านไปกว่า1 เดือนแล้วในช่วง1 เดือนมานี้มันใช้ห้องสุดยอดสมาธิเพื่อดื่มด่ำกับทะเลแห่งจิตสำนึกตลอดทั้งวันทั้งคืนกลืนกินชิ้นส่วนความทรงจำของโอเยจืออย่างบ้าคลั่งเวลา1 เดือนในความเป็นจริงเท่ากับว่ามันกลืนกินชิ้นส่วนความทรงจำของโอเยจือเป็นเวลาเกือบ2 ปีทั้งยังอ่านตำรับตำราโบราณที่ลึกซึ้งมากมายบนชั้นสองของหอหลอมสวรรค์ นอกจากนี้ยังได้เริ่มสัมผัสกับศาสตร์วิชาหลอมสร้างที่แท้จริงของสำนักร้อยหลอมจนกระทั่ง7 วันที่ผ่านมาในที่สุดมันก็เตรียมการทุกอย่างพร้อมสรรพและเริ่มการ หลอมสร้างดาบมารหมอกหยกแดง ดาบมารหมอกหยกแดงเป็นศาสตราอสูรที่สร้างขึ้นสำหรับเผ่าอสูรโดยเฉพาะวิถีการโคจรของปานอสูรและรูปแบบการทำงานของพลังวิเศษของดาบโลหิตแน่นอนว่าไม่เหมาะสำหรับผู้บำเพ็ญตนทว่าสิ่งเดียวที่หลี่เหยาต้องการจริงๆไม่ใช่ดาบมารหมอกหยกแดงแต่เป็นสมบัติวิเศษแห่งฝาดินที่ซ่อนอยู่ภายในดาบต่างหากมันใช้เวลาถึง7 วัน 7 คืนอาศัยเคล็ดวิชาลับของสำนักร้อยหลอมพยายามแยกผลึกไขกระดูกโลหิตล้ำค่าออกมาจากดาบมารหมอกหยกแดงชนิดครบถ้วนสมบูรณ์ทั้งชิ้นหลังจากนั้นมันแบ่งไขกระดูกผลึกวิเศษชิ้นนี้ออกเป็น2ส่วน1ใหญ่1เล็กผลึกชิ้นที่ใหญ่กว่ามันนำมารวมกับไขกระดูกผลึกวิเศษอีก 2-3 ชิ้นสุดท้ายที่เหลืออยู่ในแหวนจักรวาลเพิ่มด้วยสมบัติวิเศษแห่งฟ้าดินจำนวนมากที่ซื้อหามาด้วยเงินก้อนโตทั้งหมดถูกผสานรวมเข้ากับดาบสะบั้นสายลมวันนี้คือวันที่ดาบวิเศษจะถูกตีขึ้นใหม่ วุบ เมื่อสัมผัสกับการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิที่รุนแรงภายในเตาหลอมหลี่เหยารู้สึกราวกับว่ามีสัตว์ร้ายที่กำลังหงุดหงิดงุนง่านตัวหนึ่งกำลังจะทลายออกจากกรงกระแสความคิดของมันแทรกซึมเข้าไปทุกซอกทุกมุมของเตาหลอมสองมือป้อนคำสั่งอันซับซ้อนบนหน้าจอควบคุม จัดการปรับแต่งอุณหภูมิ ความดันและทิศทางของการตัดแต่งในเตาหลอมอย่างรวดเร็ว 10 นาทีให้หลัง รูที่อยู่เหนือเตาหลอมเปิดออกลำแสงสีแดงและสีน้ำเงินที่ปล่อยพลังสายฟ้าก็พุ่งวาบออกมาพร้อมกัน เสียงลมแรงและเสียงฟ้าคำรนดูเหมือนจะสะท้อนเบาๆอยู่ในดินแดนไร้ธุลีอันเงียบสงบ ยู หลี่เหยารวมรั้งพลังจิตสมาธิถึงขีดสุด พลังปราณพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า สองมือผนึกท่ามุทราอย่างรวดเร็ว กรีดวาดเป็นอักขระยันต์นับร้อย อักขระยันต์เหล่านั้นตรงเข้าห้อมล้อมลำแสงทั้งสองสาย บีบบังคับพวกมันลงไปยังสารหล่อเย็นที่ตระเตรียมไว้ตั้งแต่แรก ไอน้ำหลากสีม้วนตลบขึ้นจากบ่อน้ำเย็น สารหล่อเย็นพิเศษ เฉพาะที่อยู่ในบ่อผุดพุ่งเป็นฟองนับไม่ถ้วน เมื่ออุณหภูมิลดลงเล็กน้อย หลี่เหยาวางใบมีดลงบนทั้งเหล็กซึ่งสร้างด้วยเหล็กอุกกาบาตจากฟากฟ้า ศิลาดาวมืดเต้นเร้าราวกับสายลม พลังปราณจากทั่วร่างพวยพุ่งออกมาจากทางด้านหลัง ก่อตัวเป็นยักษ์พลังปราณที่สูงใหญ่กว่า 3 เมตร ยักษ์ปราณก็เลียนเยี่ยงท่วงท่าของหลี่เหยาหวดลงบนทั่งเหล็กอย่างหนักหน่วง เสียงของการตีขึ้นรูปดังขึ้นสองครั้งอย่างพร้อมเพรียง หลังจากการตีขึ้นรูปชั่วระยะหนึ่ง ใบดาบก็ถูกนำเข้าเตาหลอมเพื่อให้ความร้อนอีกครั้ง จากนั้นผลัดเปลี่ยนจุ่มลงในสารหล่อเย็นที่แตกต่างกันกว่า 10 ชนิด และนำมาตีขึ้นรูปสืบต่อ หลังจากกระทำซ้ำอยู่เช่นนี้ครบ 19 รอบ จนกระทั่งรุ่งเช้ามาเยือน ในที่สุดดาบสะบั้นสายลมเล่มใหม่ก็เสร็จสมบูรณ์ ดาบอันประเสริฐ หลี่เหยาหลั่งเหงื่อโสมกาย แต่ยังคงคึกคักเข้มแข็งเป็นพิเศษ พลังปราณลุกโชนประดุจเปลวไฟไหลเวียนอยู่รอบกาย มันลูบไล้ดาบสะบั้นสายลมเล่มใหม่อย่างช้าๆ สีหน้าทอแววเคลิบเคลิ้มมึนเมา ดาบสะบั้นสายลมเล่มใหม่ มีความยาว 2.5 เมตร หนัก 137.4 กิโลกรัม ใบดาบโค้งเล็กน้อย ด้วยเส้นโค้งที่สอดคล้องกับธรรมชาติ ตัวดาบปกคลุมไปด้วยเส้นสายสีแดงเข้มดุจเส้นโลหิต สอดรับกับลวดลายสายฟ้าสีน้ำเงินแกมม่วงนับไม่ถ้วน ขับเน้นให้ตัวดาบดูประณีตงดงามสุดเปรียบปาน หลี่เหยาตั้งท่าเพลงดาบสะบัดมือเบาๆสองสามครั้ง ได้ยินเสียงคำรามกระหึ่มอยู่ในส่วนลึกของสมอง เริ่มสัมผัสรับรู้พลังวิเศษของดาบเล่มใหม่อย่างเลือนราง ดาบสะบั้นสายลมเล่มใหม่ที่รวมเอาสมบัติวิเศษแห่งฟ้าดินเข้าไปมากมาย ไม่เพียงแต่มีพลังวิเศษในการบันดาลลมพายุและสายฟ้าเท่านั้น แต่ยังเพิ่มพลังวิเศษชนิดใหม่ โดยมีพื้นฐานมาจากผลึกไขกระดูกโลหิตล้ำค่า นั่นคือสามารถกระตุ้นโลหิตในร่างกายของสิ่งมีชีวิตโดยตรง หลี่เหยาเร่งเร้าพลังปราณภายในร่างจนถึงขีดสุดก่อเกิดเป็นปราณดาบโลหิตยาวกว่า 10 เมตร หากศัตรูถูกปราณโลหิตกวาดผ่าน แม้ว่าจะไม่ปรากฏบาดแผลภายนอกใดๆก็ตาม แต่ระบบสร้างเม็ดเลือดของร่างกายจะถูกทำลายทำให้ร่างกายเกิดการเข้าใจผิดว่าเลือดของตนเองเป็นสิ่งแปลกปลอมที่บุกรุกเข้ามาในร่าง จะทำการต่อต้านและพยายามขับออกจากร่างกาย ส่งผลให้เสียเลือดอย่างต่อเนื่อง หากเป็นคู่ต่อสู้ชั้นต่ำเช่นสัตว์อสูรธรรมดา หรือทหารอสูรระดับต่ำ ทันทีที่ปราณโลหิตกวาดผ่านร่างกาย พวกมันจะเสียเลือดจนตายโดยปราศจากบาดแผล แม้ว่าจะเป็นยอดฝีมือเผ่าอสูร หากถูกลำแสงโลหิตนี้โจมตีกระทบร่าง พวกมันจะต้องแบ่งพลังส่วนหนึ่งไปสะกดอาการบาดเจ็บ หรือเพียงแค่หลบหลีหนีหน้าทันทีเพื่อรักษาตัว ในการต่อสู้ที่ต้องเดิมพันด้วยชีวิต หากฝ่ายตรงข้ามยังคงมีอาการสูญเสียเลือดอย่างต่อเนื่อง แน่นอนว่ามีแต่จะเป็นประโยชน์ต่อหลีเหยา นี่เรียกได้ว่าเป็นยอดศาสตราที่ยากจะพบผ่านเล่มหนึ่งจริงๆ แม้จะตัดสินตามมาตรฐานของสำนักร้อยหลอมเมื่อ 40,000 ปีที่แล้วก็ยังคงสมบูรณ์แบบมาก เมื่อเพิ่มพลังวิเศษชนิดใหม่นี้เข้ามาด้วย เกรงว่าชื่อดาบสะบั้นสายลมจะไม่เหมาะสมอีกต่อไป เช่นนั้นข้าจะเรียกเจ้าว่าดาบสะบั้นสายลมโลหิตเดือดก็แล้วกัน มีดาบสะบั้นสายลมโลหิตเดือด เล่มนี้อยู่ในมือหลีเหยารู้สึกว่าในอกมีเมฆสายฟ้าขนองก้อง เพิ่มขวัญกำลังใจขึ้นอีกอักโขสำหรับไขกระดูกผลึกวิเศษโลหิตล้ำค่าชิ้นเล็กที่แยกเอาไว้หลีเหยาตั้งใจจะนำไปเสริมพลังให้แก่กระสุนไขกระดูกอีก8นัดที่เหลือกระสุนไขกระดูกผลึกวิเศษเป็นไม้ตายช่วยชีวิตของหลีเหยาถือเป็นไพ่ตายใบสุดท้ายในหมู่ไพ่ตายทั้งมวลในการเผชิญหน้ากับหวังจี้ในเมืองหงเหลียนเป็นกระสุนไขกระดูกหนึ่งนัดที่ช่วยมันพลิกสถานการณ์เปลี่ยนจากพ่ายแพ้ล้มตายเป็นกุมชัยชนะและครอบครองสมบัติกระสุนไขกระดูกผลึกวิเศษเดิมก็มีพลังร้ายกาจมากพออยู่แล้วไม่ทราบว่าเมื่อเพิ่มผลึกไขกระดูกโลหิตล้ำค่าเข้าไปจะพัฒนาไปได้ถึงเพียงไหนด้วยกระสุนไขกระดูกผลึกวิเศษ8นัดกับดาบสะบั้นสายลมโลหิตเดือดแม้ว่าราชาอสูรจะต้องการชีวิตมันเกรงว่าต้องจ่ายค่าตอบแทนอย่างสาสม ดาบสะบั้นสายลมโลหิตเดือดและกระสุนไขกระดูกผลึกวิเศษรวมกับชุดรบกระดูกทมิฬใช่เพียงพอให้ข้าท่องทะยานไปในดวงดาวลับแล้วหรือไม่ หลี่เหยาเล่นกับดาบเล่มใหม่อย่างสุขใจอยู่ชั่วพักใหญ่ จากนั้นสูดลมหายใจลึก สงบสติอารมณ์จนราบคาบ ก่อนจะหยิบบัตรเชิญดวงดาวลับออกมา ในช่วง1 เดือนมานี้ นอกจากการพยายามกลืนกินชิ้นส่วนความทรงจำของโอเยจือในส่วนลึกของสมอง ช่วงเวลาที่เหลือหลี่เหยายังทุ่มเทสมาธิจิตใจ ภาคเพียรทำลายวงกตไร้รูปขนาดใหญ่ในบัตรเชิญดวงดาวลับ โดยไม่เคยวางเว้น มันมีความรู้สึกอย่างชัดแจ้งว่าใกล้จะประสบความสำเร็จเข้าไปทุกขณะ เมื่อใช้ปลายนิ้วไล่ไปตามพื้นผิวของบัตรเชิญสีเงินคำสี่คำที่ประดุจหนร่อนมังกรรำก็เผยตัวออกมาอีกครั้ง เมื่อดวงดาวส่องแสง ลีเหยาพริ้มตาหลับลงเข้าสู่ห้วงสมาธิ กิจกรรมของทุกเซลล์ในร่างกายถูกยับยั้งให้อยู่ระดับต่ำที่สุด มีเพียงกระแสความคิดจิตศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นที่ยังคงขยายตัวอย่างต่อเนื่อง ปานเหลวจำนวนมากพุ่งออกมาจากรากปาน ราวกับแม่น้ำนับพันสาย ค่อยๆท่วมท้นเข้าไปในเขาวงกตของบัตรเชิญดวงดาวลับ ไม่ว่าเขาวงกตสามมิติจะซับซ้อนเพียงใดก็ไม่สามารถดักจับหยดน้ำที่แปรเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาได้ กระแสความคิดของหลีเหยาติดตามไปกับลมปานเหลว ไหลเข้าสู่ส่วนลึกของเขาวงกตอย่างรวดเร็ว ล้วงลึกเข้าไปมากขึ้นทุกขณะ จนในที่สุด ดูเหมือนว่ามันจะได้ยินเสียงเรียกของดวงดาว ตุ้ม ดุจสายฟ้าฟาดเปรี้ยงลงในสมองของมัน ทันใดนั้นมันมองเห็นฉากของสงครามที่แปลกประหลาดทว่างดงามตระการตาฉากหนึ่ง ในมหานครที่เจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุด ในหุบเขาลึกล้ำและเต็มไปด้วยโขดหินระเกะระกะ เหนือมหาสมุทรที่บาครั่ง กองทัพมนุษย์และเผ่าพันธุ์อสูรนับร้อยล้านกำลังเปิดฉากสู้รบอย่างดุเดือด แม้แต่ทหารธรรมดาผู้หนึ่งในกองทัพมนุษย์ ก็สวมชุดรบผลึกวิเศษอันประณีตงดงามยิ่ง ดาบในมือผวยพุ่งรัศมีปานดาบยาวหลายสิบเมตร ในขณะเดียวกัน ทัพหน้าของเผ่าพันธุ์อสูรก็ประกอบไปด้วยขุมพลังระดับราชาอสูรนับไม่ถ้วน บนท้องฟ้า เรือรบมนุษย์และเรือรบกระดูกสัตว์อสูรบดบังท้องฟ้า แทบจะเปลี่ยนเวลากลางวันให้กลายเป็นกลางคืน นอกชั้นบรรยากาศ ระหว่างท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวอันลึกล้ำไร้ขอบเขต เห็นอาวุธวิเศษระดับดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่กว่าดวงจันทร์ ดาวสงครามเทียมสวรรค์แห่งมนุษยชาติ ระเบิดลำแสงลี้ลับหลายพันสาย ต่อสู้กับคลื่นสัตว์อสูรที่ไม่มีที่สิ้นสุด ภายใต้ทะเลดาว ทันใดนั้น ลมประหลาดหอบหนึ่งพัดพาโรยแรง ทุกสิ่งที่ลีเหยาเห็นอยู่เบื้องหน้า ไม่ว่ากองทัพอันเกรียงไกรของมนุษยชาติหรือสัตว์อสูรทั้งหมดพันกลับกลายเป็นก้อนหินที่เยือกเย็นเหมือนรูปปั้นหลายพันล้านตัว ยืนนิ่งงันอยู่บนสนามรบที่รกร้างว่างเปล่า จากนั้นโลกทั้งใบแตกสลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยหลายพันล้านชิ้น ลอยหายไปกับคลื่นในทะเลแห่งดวงดาว ลีเหยาทอดถอนใจยาวเหยียดอย่างโล่งอก กระพริบตาครั้งหนึ่ง มันยังคงอยู่ในดินแดนไร้ธุลี หลังเหงื่อโทรมกายและเหนื่อยล้าสิ้นแรง ภาพท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว และข้อความบนบัตรเชิญดวงดาวลับหายไป ถูกแทนที่ด้วยภาพของระบบรางส่งอันใหญ่โตมหึมาชนิดหนึ่ง ปลายด้านหนึ่งของรางทะลุขึ้นไปบนท้องฟ้า พุ่งเข้าสู่จักรวาลอันไพศาล มันดูเหมือนกับฐานปล่อยเรือรบอวกาศบางประเภท อย่างไรก็ตาม วิทยาการต้านแรงโน้มถ่วงของสหพันธ์ซิงเหยาเจริญรุดหน้ามาก เรือรบผลึกวิเศษสามารถใช้พลังวิเศษต้านแรงโน้มถ่วง เพื่อบินออกจากชั้นบรรยากาศโดยตรง ระบบรางส่งเช่นนี้มีไว้ทำอะไร ลีเหยาเต็มไปด้วยความงุนงงสงสัย มีเรื่องเดียวเท่านั้นที่จริงแท้แน่นอน มันผ่านการทดสอบแรกและเปิดประตูสู่สมาคมดวงดาวลับสำเร็จแล้ว